สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสอนถักกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าลายยอดฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ กระเป๋าตัวนี้เป็นแบบพอดีมีแบรนด์ของพาดาเขาทำออกมานะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เออเราก็เลยจะลองเอามาถักโครเชต์ของเราดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเทรนด์และจะได้มีกระเป๋าไว้ใช้งานกันนะคะ กระเป๋าใบนี้รูปสำเร็จ จากตัวกระเป๋านะคะ ไม่รวมสายความสูงจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็กว้างอยู่ที่ สิบหก นิ้ว อันนี้หน่อยใช้เชือกฟอกในการถักนะคะ รูปสำเร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูคลิปถักจนจบแล้ว แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ หน่อยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อ เวลาที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไปจะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบกันได้นะคะ ว่าหน่อยมีการลงคลิปใหม่ๆ แล้ว พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็จะได้เข้ามาดูกันนะคะ ยังไงหน่อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเราไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถัก กระเป๋าใบนี้นะคะ หน่อยจะใช้เป็นเชือกฟอกนะคะในการถัก จะใช้อยู่ประมาณสี่กลุ่มนะคะ กลุ่มละหนึ่งร้อยกรัม แล้วจะใช้เข็มทองเบอร์ เจ็ดทับศูนย์นะคะในการถัก สำหรับกระเป๋าใบนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นถักหกสิบสี่โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอถักมาได้หกสิบสี่โซ่แล้วนะคะ ให้เอานิ้วโป้งกดไว้ตรง หลักสุดท้ายหกสิบสี่ที่เราถักมาถึงนะคะแล้วถักโซ่ขึ้นไปสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพันหัวเข็ม เว้นหนึ่งหลักนะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งช่องนะคะเว้นหนึ่งหลัก แทงเข็มลงไปตรงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง แถวที่หนึ่งเราจะถักแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะก็คือ จะเว้นหนึ่งหลักแล้วก็ถัก F ขึ้นมา แล้วโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่ง F ตรงหลักถัดไป เนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ พอถักมาจนจบแถวแล้วใช่ไหมคะเอ่อทั้งหมดจะได้ทั้งหมดสามสิบสองหลักนะคะตั้งแต่เริ่มต้นยันมาถึงจนจบนะคะได้ทั้งหมดสิบสองหลักเอ้ยขอโทษทีค่ะสามสิบสองหลักนะคะแล้วเราจะขึ้นแถวที่สองกันนะคะแถวที่สองเราจะขึ้น โซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะ พันหัวเข็ม ถัก F ลงไปตรงหลัก หลักที่สองนี้เลยนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา แล้วโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มถัก X ให้ถัก F ให้ตรงกันทุกหลักเลยนะคะแถวที่สองเราจะถัก แบบนี้ ให้ตรงกับแถวที่หนึ่งเลย ก็คือโซ่หนึ่งแล้วถัก F ลงตรงทุกหลักเลยเขาก็จะได้สามสิบสองหลักเหมือนกับแถวที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวที่สองเลยนะคะ พอถักมาจนจบแถวที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองหลักเขาก็จะตรงกันทุกหลักเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง หลักเหมือนกัน แถวที่สามก็ก็ถักเหมือนกันกับแถวที่สอง ก็คือขึ้นโซ่สี่นะคะ แล้วพลิกชิ้นงานกลับ พันหัวเข็ม แล้วถัก F แทงลงตรงหลัก ถัดไปนี้เลยนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา เราจะถักแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด สิบสอง แถวนะคะ อันนี้แถวที่สาม ถักแบบนี้กลับไปกลับมา ให้ได้ทั้งหมด สิบสอง แถวนะคะ แล้วเราค่อยมาขึ้นลายกัน พอเราถักขึ้นมาได้ถึงแถวที่สิบสองแล้วนะคะ แถวที่สิบสามเราก็จะถัก โซ่สี่นะคะ สอง สาม สี่ พลิกชิ้นงานกลับ แล้วถัก F ไปทุกหลัก ตามลายให้ได้สิบห้าหลักนะคะ ให้ไปถึง หลักที่สิบห้า พอถักมาถึงหลักที่สิบห้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แถวที่สิบหก ก็ถัก F หลักที่สิบหก ก็ถัก F ลงไปนะคะ หนึ่งครั้ง แล้วถัก F ลงตรงไปตรงกลางเนี่ย หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ถัก F ลงตรงหลักนี้ ถัดไปนี่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ชิดกันสามหลัก เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ถัก F ลงตรง หลักถัดไป นะคะ จนจบแถว ที่สิบสาม พอถักมาจนจบแถวที่สิบสามก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือฝั่งทางนี้เราก็จะถัก มาให้ได้สิบห้าหลักใช่ไหมคะ พอ พอถักมาถึงสิบห้าหลักตรงช่วงที่หลักที่สิบหกกับที่หลักที่สิบเจ็ดเนี่ย เราก็จะถัก มี มี F อยู่ตรงกลางหนึ่งหลักนะคะ พอหลักที่สิบแปดมาจน จนจบ เราก็จะถักตามลายเลยแถวที่สิบสามเราก็จะมีทั้งหมด ฝั่งทางนี้สิบห้าหลัก ทางนี้สิบห้าหลักใช่ไหมคะ ก็เป็นสามสิบ แล้วรวมกับตรงกลางนี้อีกสามหลักก็จะเป็นสามสิบสามนะคะ ของแถวที่สิบสาม ขึ้นแถวที่สิบสี่ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกชิ้นงานกลับ ถัก F ไปตาม ลายเนื้อเลยนะคะ ถักมาจนถึงหลักที่สิบสี่นะคะ พอเราถักมาถึงหลักที่สิบสี่แล้วนะคะ ก็โซ่หนึ่ง ถักลงหลักที่สิบห้า แล้วถัก F ลงตรงกลาง นี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วถัก F ลงตรงสามหลักที่เรา ถักไว้นะคะ แล้วถัก X ลงตรงกลาง นี้หนึ่งครั้ง ถัก F ลงตรงหลักนี้หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง ถัก F ลงตรงหลักถัดไป ตรงกลางก็จะมีหลักเพิ่มมานะคะ แถวที่สิบสามเรามีสามหลักใช่ไหมคะพอแถวที่สิบสี่เราก็จะเพิ่มมาสอง สี่ หก เจ็ด เพิ่มเป็นเจ็ดหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักไปตามลายให้จนจบแถวที่สิบสี่เลยนะคะ ถักมาจนจบแถวที่สิบสี่แล้วนะคะ ก็คือ ฝั่งทางนี้ก็จะมีสิบสี่หลักนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีสิบสี่หลัก ทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะมีตรงกลางนี้อยู่อีก สอง สี่ หก เจ็ดหลัก เราจะถักแบบนี้ พอแถวที่สิบห้า แถวที่สิบห้าก็ขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกชิ้นงานกลับแล้วถัก F ไปจนถึงหลักที่สิบสามนะคะ ของแถวที่สิบห้า นะคะถักมาให้ถึงหลักที่สิบสาม พอเราถักมาถึงแถวที่สิบสามแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ถักลงถัก F ลงตรงหลักที่สิบสี่หนึ่งครั้ง แล้วถัก F ลงตรงกลาง หนึ่งครั้งนะคะ แล้วถัก F ไปทุกหลักเลย ทั้งเจ็ดหลักที่เราถักไว้ นะคะพอถักมาครบเจ็ดหลักแล้วใช่ไหมคะ แล้วถัก F ลงตรงกลางนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วถัก F ตรงหลักถัดไปนี้หนึ่งครั้ง ก็จะมีได้เพิ่มทั้งหมดมา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง ถัก F ตรงหลักถัดไปเลยนะคะ ฝั่งทางนี้เราก็จะถัก F ไป สิบสาม หลัก เหมือนกันนะคะ ก็จะได้กับอีกฝั่งหนึ่ง ถักไปจนจบแถวที่ สิบห้า เลยนะคะ เราจะถักแบบนี้แถวที่ สิบหก ก็เหมือนกันนะคะ เราจะถัก คือเราจะเพิ่ม เพิ่มตรงกลาง นี้ให้ให้เขาขยายขึ้นไปทีละฝั่งละช่องนะคะ อย่างพอแถวที่ สิบหก เราก็จะถัก มามาลงตรงกลางฝั่งนี้แล้วก็ลงตรงกลางฝั่งนี้ไป ไปเหมือนกันเพื่อที่เราจะขยาย ลายตรงกลางนี้เรา ให้ให้เขาขยายขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถักมาจนจบแถวที่ สิบห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก แบบนี้ไปจนถึงแถวที่ สิบเก้า นะคะ พอแถวที่ สิบหก พอมาถึงตรงช่วงตรงกลางเนี้ย เราก็เเพิ่มเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่ สิบเก้า นะคะ ถักมาจนถึงแถวที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ก็จะเหลือ สอง สี่ หก แปด เก้า เก้า หลักนะคะ ฝั่งละเก้าหลัก ฝั่งนี้เก้าหลัก แล้วก็ฝั่งนี้เก้าหลักนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะมีอยู่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หลักนะคะ ตรงกลาง ของแถวที่ สิบเก้า เสร็จแล้วแถวที่ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกชิ้นงานกลับ แล้วถัก F ไปตามลายเลยนะคะ ถักไปจนถึงหลักที่เก้าเลยนะคะ พอถักมาจนถึงหลักที่เก้าแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ถัก เอฟ ลงตรงหลักถัดไปนี้นะคะ หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง แล้วเว้นหนึ่งหลักนะคะ ถัก เอฟ ลงตรงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลัก ถัก เอฟ ลงตรงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ถัก เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ถัก เอฟ ลงตรงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลัก ถัก เอฟ ลงตรงหลักถัดไป ตรงกลางที่เราทำ ไว้นะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งเว้นหนึ่งหลัก ไปตลอดเลยนะคะ ถักมาก็จะมาจบจนถึงหลักสุดท้ายพอดีนะคะ ของเอ่อช่วงตรงกลางเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่หนึ่ง คราวนี้ก็ถักไปตามลายเลยนะคะ ตามหลัก ไปจนจบแถวที่ยี่สิบเลยนะคะ ถักมาจนจบแถวที่ยี่สิบนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบสอง หลัก เหมือนกับที่เราถัก เอ่อ เริ่มต้นนะคะ สามสิบสอง หลักของแถวที่ยี่สิบ เสร็จแล้วก็ถัก เอ่อ ไปจนถึงแถวที่ยี่สิบสามนะคะ คือถักตามลายเลย ถักให้ได้จนถึงแถวที่ยี่สิบสาม พอแถวที่ยี่สิบเอ็ดก็ขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิม สาม สี่ พลิกชิ้นงานกลับ ถัก F ไปตามลายเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด เอ่อ สามสิบสอง หลัก เหมือนเดิม ถักไปจนถึงแถวที่ยี่สิบสามนะคะ ถักมาจนจบแถวที่ยี่สิบสามแล้วนะคะ ก็ตัดเชือกเลยนะคะ เราจะพอแล้ว เราจะถักแค่ยี่สิบสามแถว ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หนึ่งชิ้น ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถักแบบนี้สองชิ้นนะคะ ถักสองชิ้นให้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาถัก เอ่อ ตรง เอ่อ ข้างกระเป๋ากันนะคะ เดี๋ยวถักแบบนี้ให้ได้สองชิ้นก่อนนะคะ สองชิ้นเหมือนกัน